สวัสดีพี่น้อง น้องอีเห็นเห็ดพี่น้อง อุ้ย น้องนางเห็ดละโงก เอาลูกเก็บเอาเก็บเอา
หานุหมู่มันให้ เฮ็ดที่ใช้บ่มีหมู่นะ
อุ้ยดอกบักใหญ่
ฮะ ฮะ
ฮักกระสังมาแล้วลูกเอ้ย ฮักเขาก็กินมันคือเก่าแหละ คือบ่มีหมูว่ะ
เฮ็ดละโงกต้องมีหมู่นะคือมันเนาะ
ถือมันน่ะต้องมีหมู
เป็นนะแถวนี้
ไป
ไก่ป่าวะนะคะ
ไก่คนนี่แหละ
ผ่านมัน
ไก่ปลาไข่แป้นอยู่นี่ไง
หาแล้วหาแล้วต้อง เป็นเงินเฮ็ด
มันว่าได้ก็ตั้งใจนี่ได้เห็ดละโงกคือดอนนี่หน้าทั้งเทิงนี่ก็ได้นี่ เห็ดละโงก ห่วงรถกับป้านี่
เอายาไปอยู่เนาะ
พอบ่อยู่เที่ยง มาบ่เห็นรถละป้าโธ่ กิ่งแล้วข่อย หาย
ให้กันย้างมือก็ได้นะ มันไปกัดกัน
ย่างกับรถน่ะที่มันเสีย ย่างนะ
เมื่อมันจอดอยู่เฮือนใกล้เนาะ
เออ ถ้าย่างเมื่อรถถ่ายเฮือนน่ะมันไข่แหละ
มือทะลับตา
โธ่หมอใจสิขาถิ่มแล้วเอารถมันมาเสียกันแม่สาธุบ่เป็นดอก พอไปซื่อๆแหละ มีใครมาเอาดอก
ไปพวกนี้ท่านละมือเนาะ
ขึ้นไปเบิ่งในก้นน้องเขาเลยแล้วก็เมื่อ
โง่ฮะ ลงลง
ลงลง
นั่นนี่บ่จักนี่เราเอาน่ะ
นี่บนนี้แหละที่ตัวมาตอกแขนกู กูกับมึง
นี่บ่
เราอะ
นี่เนี่ยเราเอาจนเกิน
ไปสอบมัน
พอวายก็ถาม กูได้
แม่นบ่
ต้องมานำพอ
เออเลาะยาวลงมาแท่นั้นแหละว้าวเห็ดไข่ เขาไปเอานะแม่ อุ้ยเห็ดตาบได้พี่น้องจี้มาได้ออีน้อย
เออ
เฮ็ดตาบนี่มันบ่ออกหลาย
อ่านไหม
งัดเอางัดเอาค่อยสิงัด จิ้มจิ้มเอาผ้าผู้ เฮ็ดหยัง เอาลีเด้ เอาดูเอา
บ่ให้มันแตะก็เป็น
มันแตะแล้ว เฮ็ดตาบ่
ไปโต๊ะไปอ่ะ เอาไปหาไป
เออ มึงอีเฮ็ดได้เลยยังเฮือมันหาใครอี เฮ็ดละโง่ เฮ็ดบ่ฮู้โพด
ย่างเปิ้นเราเบิ่งดูแทนนี่อีพ่อลาวนะจ๊ะบ่
เฮ็ดตัวใส่ไป
โทรหาเรานะ มึงอีเท่ามาแล้วล่ะ
ไปซื้อสิลงมาทางหลุมไป
ตอนนั้นหากันกับบุ้งจักที่เจ้าแหละ
อ่ะ
คำโต
จือบ่อนเฮ้ย มาพามาแล้วก็ บ่อนนี้เด้อบ่อนนั่นเด้อ
เฮ็ดยังน่ะ
ห้างแตน เฮ็ดบ้านตัวแหละไปจับทำไม
เขาก็ใส่ไปซื้อให้อยู่นี่
บ่เห็นว่ะ คุณพ่อเอาใช่เนาะคุณพ่อ
บ่พอเอาเห็นจังน่ะออกอันนี้เราหากะทิมันออกไม่มา
ขางทางงัวเราอ่ะ ไกลแล้วทางงัว
เด้เฮ็ด
เฮ็ดหยัง
บอก ได้บอก
แม่นเด้อแสง
เฮ็ดละโง่
<laughs> เฮ็ดละโงกนะแค่นี้ก็ได้นี่
เฮ็ดยัง
เฮ็ดละโงกเอาไปฮะ อีหน่อย
กระต้าเสียคอยเฮ็ดละโง่
เห็น
บ่ได้คน
เฮ็ดอันนี้ได้จึงเป็นอยู่มาหินได้วะ
อันเดียวออกให้ได้เด้อมันก็ออก
มันสิได้ลายเลย
มาออกใกล้หนองนะ น่าคือ
มาอย่าง
คิดเพลงเขาได้แล้วว่า
นี่เฮ็ดละโงกนะ เขาไปดอนนี่นี่บ่ผิดหวังแม้แต่ปลายเล็บนี่ ย่างเข้าไปนี่นี่
เขาเอาลูก
อันนี้ไอ้แสง มันออกแนวนี้นะ
ไปเบิ่งเฮ็ดอันนี้ไป
เอือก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  สมน้ำหนาแม่
ปะ
ไม่เฮ็ดอีเบอร์มันก็บ่มี เรื่องหัวหางคุณ ได้จ้ะก็เอา
ทีนี้นะ
เจ็บมั้ง โอ้ยเบิ่งหาหามเห็ดหั่นน่ะ เผาน้ำโหลดพี่น้องเอ้ย ได้เฮ็ดซองซ้ำดอกปะ
ปะเข้าป่านี่ละไปรู้เลยปะ
มาเผามาแล่นมันบ่มีไผอยู่เที่ยงฝากรถไว้นำกระเจ้าก็เด้ เป็นห่วงได้พี่น้องเอ้ย กินเห็ดรถหายนี่บ่คุ้มค่าได้ กินฮอดรถหอยๆอยู่
ผมก็ใจบ่เอารถนั้น
คันเอารถห้างมาน่ะ ยังว่าอะไรเหรอ
เอาให้เขาเอารถ
บ้านเฮามันขโมยมันขโจรหลาย
นี่บุผักตี
คันได้ออกไปเลย ยากพี่น้องเอ้ยว่าสิได้คืนนะ แบบว่าคันได้หลุดมือไปเลย เขาไปทางนี้ก่อน ดอกออกนี่เสียรถเลย จะได้ตื่น เก็บอะไรๆเด้อผักติ้วนะ คันเห็นนะเก็บมาเวียน ถ้าไม่เฮาตั้งใจหาแบบว่า บ่พามันหลดน้ำล่างนะ เฮ็ดนี่พอได้แกงพี่น้อง ทางเฮ็ดละโงกเฮ็ดตาบมันเริ่มออกแล้ว แต่พัด ป้าไว้ในเที่ยงเขาเจ้าอยู่รถกะฮะ เจ้าของเที่ยงเขาบ่อยู่ มาปัดแคมทางอีกเนาะ
จะ ตะคนอ่ะ มากินกัน
เห็ดโปะ
เจ้าเนี่ยนี่บ่จักหาจังบ่เห็น มันบ่แม่น
แม่นนะเห็ดโปะเลย
เฮ็ดโปะบ่นะ มีแต่เท่านั้น มันดอกน้อย
ก็จะพี่เฮ็ดอย่างเงี้ยเนาะ เอาบ่ดอก
จักแล้ว
เอาไม่เรียนเมา
เรียนพี่เบื่อได้กว่าดอกเดียว
เฮ็ดอีลานางเอ้ย กินแล้วก็ตายไปเลย
พ่อพักหยังอันนี้
อือ
พักหยังอันนี้ โอ้
มกกะบก
พักหยังอันนี้
สร้างกับบ่ลายดินอยู่นี่เนาะ แถวนี้โอ้ยแต่เก่า
พักต้องการหิน
กินไข่หมดเนาะ
นี่เอาอ่ะ
เห็นอยู่บ่รถเฮา
เห็น
เขาเห็นแล้วเขาดอนนี่บ่ต่อทางนี้บ่ ไอ้ ป้าเฮ็ดยังหำ ปอด อืม
สวยจัง
อ่ะเก็บเอาลูกสวยจัง ปองคอยปองเด้อ เขาจะมาหาเห็ดเนี่ย
มาหาเฮ็ดกับพ่อทองดีนะ
โอ้ยเขาเจ้าบ่ได้มาพาเอาเขาเจ้าเห็นกัน เห็นได้หลายแล้วเขาจะหลอกขึ้นเทิงๆบ่ เขาเจ้าสิหาบสิหามเมื่อพุ่นล่ะ
เขาว่าเอาเนี่ย
อือ
ใช่
จ้ะ ผู้เฮ็ดยังขาวๆทางหน้า ผู้ ใบตองผู้ ไปเอาลูกละ พ่ออีกแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง โอ้ย ตัวนี้ เก็บเอาลูก
หาบังหมู
เฮ็ดละโงก งัดเอาลูกงัดเอาได้ตีนอยู่บ่เอออะ
หาบังหมู มัน ไข่มันดิ มันเดือมัน
โอ้
เห็นแต่ลูกมันมา
ลูกมันบ่เนี่ย ยังไข่ก็เบะมันบ่ โอ้ เฮ็ดละโงกนี่เนาะ มันคือว่ามีแต่ลูกเบะ เบะอยู่ใส่
แม่มันก็บอก
ที่ใด
นี่เด้
แมลงกินอยู่จากขึงไปขังหนึ่ง
นี่แหละ
ไปมื้อนี้มื้ออื่นไปน้ำพูมื้อนี้ค่ะก็ที่เอาเห็ดเข้าไป
โอ้ยก็บ่อยากซื้อแล้วเนาะมันมีพอได้กินอยู่
แม่ไม่ดี
หายังม่วนกว่า ซื้อกับแพงๆซะ
เอ้ย
เมื่อไปเก็บกล่องน้ำปลาโขก
เมื่อก็แต่งโต้แล้วสิไปกัน
เนี่ย
มาพี่
ลูกนะที่มันแม่
เกี่ยวไปเกี่ยวมากลับมานี่อีก
อืม
ตั้งโพดตั้งเลย
กลับมันนี่ ก็มันนี่ก็เอาเฮ็ดอันนี้เบิ่งยะบ่สิ
อืม
ยะก็บ่มามื้อแม่
อืมเอา ป่ากับหลาน เอาละ ยาพักติ๋วนี่
โตได้สลับไปยะ
ยะเรา ต้องมาหา
อืม
กันบ่ยะ บ่ยะมาหาแล้ว
อืม
บ่ยะ
อืมกันบ่อยากกันบ่มาหาเออ
เ
ป่ากับหลานไหลกันอยู่พอปะนั่น
ระยะได้จากดอก
โอ้มันได้หลายดอกเด้อ ตั้งแต่หลายว่ะ
มันเยอะ
เซ็ตมาเยื่องนั่นนี่ อย่าบอกไผเด้อ เขาสิมาเยื่องก่อนนะ เฮาผู้เงืองากเงืองากสิบ่ได้กินนะ โอ้มีแต่หญ้าแผก บาดแข้งบาดขาจุดจวดจุดเจียดพี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้าสำบายดีพี่น้อง